ครับ ก็สวัสดีนะครับผม เช้านี้นะครับ บ้านห้วยแย้นะครับ ตำบลห้วยแย้ อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ สวัสดียามเช้านะครับผม กับสม SRITHAPTHAI ลูกชายพลายงามนะครับ เป็นไงบ้างลูกเอ้ย ได้หลับได้นอนบ้างไหมเนาะเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนฝนตกนะครับผม ฝนตก หาที่นอนไม่ได้เลยครับ ย้ายที่นอนแบบกระทันหันเลยครับผม เมื่อคืนเนาะ ฝนตก เมื่อคืนนี่นอนอยู่หลังลิฟต์นะครับผม ฝนตกก็พาแม่นุชย้ายที่นอนด่วนนะครับ เกือบจะไม่ทันครับผม เทลงมาอย่างหนักเลยนะครับผม โอ้ ย้ายเกือบไม่ทัน ก็ไปที่ศาลาโน้นครับ นู่น ศาลาโน้นครับ เมื่อคืน อากาศดีดีครับวันนี้ พลายงามคนหล่อ พลายงามคลุกแป้งฝุ่นแล้วครับผม หล่อจังเลย มันๆ นะลูก อ้วนเอ้ย มันๆ ส่งยิ้มหน่อย ส่ายหัวอย่างเดียวเลยนี่ ส่งยิ้ม ส่งยิ้ม เอาไว้นั่นแหละครับไว้นั่นละ อาหารช้างมาแล้ว สวัสดีครับ อาหารช้างมาแล้วจ้า พลายงาม อาหารช้างมาแล้วลูก อ้าวชิมต้นกล้วยหน่อย
มาจากสุรินทร์เนาะ
ครับ ขอบคุณอาหารช้างนะครับ
เขาไม่กินก้านเนาะ
ครับผม
ลองท้องก่อนล่ะลองท้องก่อน
บรรยากาศครับเช้านี้
โอ้เก็บน้อยๆเก็บดีงวง
มันมักยาหลายตัวป่วยคนนึง
ฮะ Elephant why
ว้า ถ้าเกินมากหลาย
โอเค สวย
ครับตอนนี้ท่านเจ้าภาพก็มา หาพลายงามถึงที่พักเลยนะครับผม ก็บอกว่าอยากขอถ่ายรูปหน่อยครับเพื่อที่จะ ไป อวดโชว์ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับผม
สบายครับ
สวิตเซอร์แลนด์
น้อยจะพูดมาพูดปันไป อยาก แน่นอน
Good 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 good
แน่
good
จุ๊บหน่อยพลายงาม
แน่สิ
Good boy.
สีขี้น้ำมันบ่
จ้าขอว่าคือ
เดี๋ยวให้เขาผูก ผ้าหัวก่อนครับ
โอ้
นั่นหนึ่งจี้ถ่ายรูปเด้อง่ะ พลายงามก็จะเข้าไปรับนาคนะครับเพื่อที่จะแห่
หรือสิรับ
มาบวชนะครับ
ไปพุ่นเลยบ่
อ๋องั้นก็ให้ฟ้าเขาขี่ไปเลย
ขี่ไปบ้านนั่นก็ได้ไปรับ
ยะ
นาคมาเลยครับ
ดูซิขี่อีเนน
ไปพุ่นแล้วก็รับนาคมา
เราคุณอีเนน ขี่สองคนจะไม่หนักเลยเกียบ
นักเราเพราะทำนี้เนาะขี่ไปบ้านแล้วพาคนนาคมาเลย
ได้
สั้นเลยพอดีเราได้นั่งนี่
เออ
เราได้นั่งพอดีไป รับนาคมาเลย
โอ้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ถ่ายรูปให้หน่อยสิ เอาถ่ายรูปให้ มาค่ะ
มาไกลๆเลยครับคนละทางเลย
สปาเกตตี
ใช่อาน้อง
ไปคนปฏิกันไป
หนีสนุกจะอยากลองพ่อช้างอยากลองพ่อช้าง
รถได้อยู่
ได้ครับผม
ไปรถนั่นแต่แบบ
ถ่ายรูปก่อน
ไอซ์ไว้ น้ำมันไอซ์ไว้ ควาช้างครับ
ยิ้มน้อย
ไอซ์ไว้
ไอซ์ไว
สบายยิ้มสวยบ่
แล้วเกิด
ไอซ์ไว
สปาเกตตี
มาหลอดบ่มาเลยมา
ไอออม
นี่ยังว่าโอ้โทษหนูรอดได้ใช่ไหม
แม่เขาบอกว่า
แคนเอา ตอนนี้ได้ใช่ไหม
รถท้องช้างครับผม
นั่งลงเอา
ตาหอยพารอดนะครับตอนนี้ ขอรอดท้องช้างกันเด้อพลายงามรูปรอ
หนึ่งสอง หนึ่งสองโอเค สวัสดีครับ มาใช้บุตรอะไร ทำอะไรไหม
ครูประกำมือเนี่ยถ้ารอดท้องช้างเด้อพลายงามเด้อเนี่ย ปลอดภัย กำคุณจึงแงจะเงิมเจริญรุ่งเรืองเด้อ กันชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลกทั่วประเทศทั่วราชอาณาจักร
ยา
สมสาคุ้มครองตลอดปลอดภัย
ให้เข้าใจ
รอดทั่วโลกเด้อเนี่ย
ก็สูบไปเลยได้ภาษาหรือว่าที่เราคน
การสิ่งใดดีที่ดีครับ
มา
มันยางป้องกันนะครับ
ครับผม สาธุบุญครับได้หลอดทองช้าง อธิษฐานปรารถนาเอาเด้อมองได้สิดี คำคุณซุ่มเย็นครับ โอ้เงินเฮียเงินเฮีย เงินเฮีย
อันนี้ หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยเด้
นั่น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 ลบลบน้อง
อ
โอ้เงินเฮียนั่นโอ้ จะได้เฮ็ดเงินเฮียหลายแท้
ความสุขความเจริญ
เออ
ประคุบกรรมคุ้มครองเพิ่น ไม่ใช่เด้อปัดเป่าสิ่งรำคาญออกให้หมดเด้
แต่ว่าปรารถนาสร้างนี่ล่ะ
อ
เออลองให้ดูนี่
เดี๋ยวสิให้
ให้เพิ่นแหน่ให้เราแหน่ พอได้ ไปซื้ออาหาร
คือว่าอัน
ซื้อผลไม้แซ่บๆ
หน้าโลกหน้าลง
เดี๋ยวบัดที่ไปก็สิให้
เลยครับ
ให้สร้างอธิษฐานนำเด้อ ให้รางวัลสร้างอธิษฐานไปน้ำให้ได้มาหลายๆ
โอ้
พระครูประกรรมเอ้ยคุ้มครองท่านเจ้าภาพเด้อครอบครัวเจ้าภาพให้มันให้ซุ่มให้เย็น พลายงาม
You want some?
ไปเลยครับป๋า
Yes. You can ask for something good luck for you.
อ่านนี้พอแล้วครับ 3 ลง ลง
โอเค no problem
น้ำดากกันไปรถ
King Nick alleine.
เออ
Can
พร้อมกันเลย
Nick langsam.
ป้า
Yeah.
โอ้ยป้าเอ้ยมันกันลื่นเลยวันนี้ไม่ใช่ ลำเลยเว้ยป้าเอ้ยมาโอ้เดี๋ยวก่อน
Cat no man. Mate, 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 mate.
ไม่ใช่
Mate, mate.
ความเจริญครับผม
Also, good, good,
ให้มีความสุขมากๆนะครับ ได้ลอดท้องช้างพลายงามวันนี้
Makai Buddha.
1 2 3
อีกคนหนึ่ง ว้าว ไปเลยครับเข้าไปเลย ให้ซุ่มให้เย็นให้มีความสุขหลายๆให้สมปรารถนาเด้อ ให้ลำลำรวยๆ
One, 2, 3 โอเค ขอบคุณครับ
พลายงามขอบคุณหรือยัง ขอบคุณครับในเรื่องรูปรอ ส่งเสียงด้วย รับรางวัลหน่อยเร็วรูปหล่อรับรางวัลเร็วรับรางวัลหน่อย
เสียงหน่อยครับ
รับรางวัลรับรางวัล จากแม่เร็วรับรางวัลแม่จากแม่เร็วอ่ะ แต่ตื่นละ ขอบคุณครับให้เจริญรุ่งเรือง
เสียงอีก เสียง
พร้อมแล้วบอกครับ ขึ้นเลยครับขึ้นหลังลิฟต์เลย
เอา
แม่ในพ่อ มีมาสิ มันจะมาโตกับเราได้พ่อเมื่อนี่ก็เกือบร้อยแล้ว
โอ้ยมันเป็นอย่างหรอครับ
จ้ะ
เออกลัวแหม่มีแต่คนใหญ่ๆแหม่
เดี๋ยวจะให้ ป้าป๋าขึ้นไปบนพลายงามครับแล้วก็ เอาไปที่บ้านเจ้าภาพนะครับผมส่งไปที่บ้านเจ้าภาพอยากขึ้นนั่งช้างนะครับ เพื่อที่จะไป อวดโชว์ที่เมืองสวิตเซอร์แลนด์นะครับผม ดูเด้อดูปรับให้เสมอกันเพราะว่าตัวไม่เท่ากัน โอเคที่ลุงเจ้าภาพเลย โอเค
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไปแล้วครับ
ไม่กล้าเลย เมื่อไหร่
ครับ ตอนนี้ก็แห่เสร็จแล้วนะครับผม คุณแม่เจ้าภาพนะครับก็จะมานะครับ จ่ายค่าตัวให้พลายงามที่มาร่วม งานบวชของลูกชายนะครับผม ครับ
เจะบอกเลยบ่ได้ส่ง
บ่
แม่นเจะบ่ได้ส่งเลย
เอาได้เดี๋ยวส่งให้ไหมครับผม ครับ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าตัวช้างก็เรียบร้อยแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผมก็มารอ ส่ง ช้างขึ้นรถนะครับ ผม ก่อนจะกลับบ้านครับ
เรื่องมันน่ะ
ครับผม
เนี่ยผมบ่ลืมเจ้าด้วยกันละ
โอเคโอเค
ครับ
โชคดีโชคดี
ครับ
ครับผม
พี่น้องอยู่ให้แง่นี่แหละ
ครับผม
บ่ลืมบุญคุณดอก
ครับ
มีคนเดียวที่หาให้เด้อ ผมขอฝากเด้อ
ได้
รอผมแป๊บเดียวเด้อ
พ่อแม่พี่น้องรอส่ง พลายงามขึ้นรถนะครับผมตอนนี้ พลายงามยังไปอาบน้ำอยู่นะครับผม พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมินะครับ ถ้าเบิ้งสร้างขึ้นรถเด้อแม่เด้อ ครับสร้างสิขึ้นรถให้เบิ้ง ครับ ครับได้ครับได้ครับ ลูกชายสิกลับบ้านแล้ว ครับผม ได้ครับ
เจ้ารอผมจะพักเด้อ
ฮะ
เจ้ารอผมจะพัก
ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับพลายงาม อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะขึ้นรถกลับบ้านก่อน หลังจากที่ แห่นาควันนี้นะครับผม ร่วมบุญกับท่านเจ้าภาพ2 วันนะครับ เตอะจีไปแปะมันเอาเตอะจีไปแปะมันเอาเนอะ ต้องจูนจอรถ เตอะจีสวัสดียัง สร้างสิกลับบ้านนะเด้อครับสวัสดีครับก่อนเร็ว ครับก่อน ครับเสียง เมื่อยเมื่อยครับเมื่อย อะไรครับ บอกแม่เจ้าภาพก่อนจะกลับบ้านแล้ว กอดลูกชายก่อนกอดลูกชายก่อน กอดเลย กอดลูกชายกอดง่วงเลยกอดง่วงเลย ครับผม กอด
หนาเด้อลูกเด้อเดี๋ยวมาหากันใหม่เด้อ
กอดพลายงาม ครับผม ลูกชายจะกลับบ้านครับ
ผู้นึงจะเอิ้นเอาได้จ้ะเด้อ
ได้จ้าเอิ้นมาใส่บริการได้ครับ
เจี๊ยบ เจี๊ยบ ไป เอารางวัลที่หนึ่งไปกินรถ
ไปลูกหลาบอกแม่ๆก่อนกลับบ้านก่อน สวัสดี เออ
ไปกลับบ้าน
ถ่ายรูปเลยเอาถ่ายรูปไปเพิ่นถ่ายรูปเลย เอา เอา ครับผมให้บริการก่อนขึ้นรถ
นั่นถ่ายเลยดิ
ได้แล้วโอเคครับผม ครับ ขึ้นรถลูกลาขึ้นรถ
โอ้ยพูดจากความแท้เนาะ
ครับผม
พูดจากความแท้ เลยปลอดภัยเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวไปลานั่นไปมาเพื่อหัวแง่มาอีก
ครับผม ขึ้นรถกลับบ้านแล้วครับ แม่มาส่งสายงามขึ้นรถนะครับผม
โอ้ขึ้นง่ายเนาะเออ ครับขึ้นง่าย
ครับผม very good very good
Very good.
Mini heart mini heart โอเค โอเคโอเค
ไปจักมือจะขึ้นมาเนี่ยค่อยฮอดเอาน้ำบัตรมาด้วย
6 ชั่วโมง
ว่าจะบวชหลานข่อยอยู่
ได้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 
น้ำบัตรมา
ได้เลยครับ
หลานมาทันใหญ่เลยหลานนอนเปียอยู่
บทไอ้รถกลับบ้านแล้วนะครับเด้อครับผม ครับ
มัดเพื่อนอยู่ติ
มัดอยู่ครับผม
นี่ล่ะถ้าผู้ใดย่างบ่งามน่ะให้เบิ่งสร้างรถ สร้างตัวนี้งามที่สุด
แล้วบอกกูเจ้าน่ะย่างงามคือสร้างแม่
ครับผม
สร้างตัวนี้งามไม่ดีก็ตามเลย
เดินทางปลอดภัยด้วยหัวหน้า
ครับไอ้ไส้ไง
นี่น่ะ <laughs> เดินทางปลอดภัย
<laughs>
ครับเดินทางปลอดภัยเนาะ
โอเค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 
มาบักนี่ก็ได้ห่วง
ครับ เดินทางปลอดภัยเด้อเดี๋ยวจะมาหัวแง่มาเจอกันอีกทีนึง
เพี
ครับ
ยมึงต้องเพียคนดีใจเพีย
บ่นั่นดอกบ่หยังดอกหัวหน้าอยู่นี่ดอก
ครับผม
เอาไปเด้อพอเด้
หัวหน้าก็อยู่นี่ดอก
อเดินทางปลอดภัยเด้อต้มยำกุ้งอันนายมัมนายมัม
ครับผม
จะลืมกันเด้อมาทางไหนอยาก
ครับ
ต้มยำ
แวะ
บ่ลืมแล้ว
กุ้ง
ถามนะ
ครับ
นายมัมนายมัมเด้อ
ครับได้เลยครับผม
ครับเมื่อผมคิดว่าอยากแวะถามกันเนี่ยเพิ่นสิเมาแล้วผมมัก
ครับผม
820 332
นั่นนี่แหละของแท้82
แมน
เบอร์โทรครับ
8203322
ครับทายไว้เลยครับ ครับผม
ดูด่างรถพุ่นน่ะ
ครับ กลับแล้วครับ รถไพรงาม สมศรีทัพไทยเดินทางกลับแล้วนะครับผม
บ๊ายบายเนี่ย
ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ตอนนี้ช้างขึ้นรถเดินทางกลับบ้านแล้ว ผมสิขอตัวด้วยครับเด้อคุณแม่เจ้าภาพเนาะคุณพ่อเจ้าภาพครับผม
ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยนะจ้า
ให้มีความสุขหลายๆเด้อครับเด้อบทลูกเนาะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญครับผมพ่อไม่ก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนเด้อครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
เดินทางปลอดภัยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ ครับผม คุณแม่กลับก่อนครับสวัสดีครับ ครับผม ครับ
ไป
ครับคุณแม่เด้อสวัสดีเด้อคุณแม่เด้อสวัสดีครับ
หน้าตาก็บ่ดี ลูกก็บ่รอขันคนรอกูนี่ล่ะมึง
<laughs> ครับ คลิปนี้ก็เอาพ่อสวัสดีพ่อ
อืม
สวัสดีครับ
ไปลูกไป
อืม
ครับผม
สองมือกราบรองที่ตรง
อืม เอาถ่ายเพิ่นนะ
ฮะ
ขอถ่ายรูปจังน้อยนะ
อะไรก็
เพิ่นขอถ่ายรูป
ฮะ
ให้น้ำไผ่งาม
เพิ่นขอถ่าย
โอ้ห้องไงโอ้
ก็ ร้องไห้
โอ้ยป้าป้า
ใจน้อย
โอเคโอเคโอเคครับผม
เร็วๆแน่เมียอยากขึ้นรถแล้ว
กลับเลยเด้อครับกลับเลยสวัสดีครับผม ครับผม ไปเบิ้งคลิปวิดีโอเด้อครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ครับผม ในช่อง Family ศรีทับไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
อันสร้างเธอนี่งามที่สุดในโลกเลยสร้างเธอ
ครับสาธุครับผม
เดี๋ยว
ย่องเลยย้ายนี่ให้ย่องเลยสร้าง